สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเจมจากช่อง ทู เจ บี อีกครั้งนะครับ กับช่วงอยากรีวิว และวันนี้เรามาอยู่กันกับหุ่นเหล็กเช่นเคยนะครับ กับเจ้า Moshow Wukong นะครับ อันนี้ซึ่งจะเป็น อ่าของที่ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ของลายโมโช ก็จะเป็นวูคองที่เป็นของเกม Honor of King นะครับ โดยเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะเป็น skin วูคอง Heaven Equal นะครับ เราไปดูตัวกล่องกันก่อนนะกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับ จะคล้ายๆพวกลายทาเคดะดาติประมาณนั้นที่เป็นตัวเล็ก มาดู detail กล่อง นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านข้าง โอเค ด้านบนด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ เขียนว่าเป็นอะไรเฉย อ่ะนี่ครับ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่า นี่ หลังจาก เปิดกล่องมาเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือจะมีคู่มือ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่น อ่า certificate serial number ไม่มีอะไร เรามาดูคู่มือคร่าวๆกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็จะมีพวกกระบองแล้วก็ธง ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก มือหรืออะไรอย่างเงี้ย หัวเอาไว้เปลี่ยน อ่า แล้วก็หัวตัวนี้จะมีกิมมิค เช่นกันนะครับ ก็คือจะมีฐานสามารถ เปิดปิดไฟได้ อ่าเรื่องนี้พิเศษจะมีไฟสองจุดก็คือจะมีไฟที่ไหล่อีกจุดหนึ่ง ตามที่ผมเห็นน่าจะมีสองจุด อ่าอะไรก็เป็นการขยับ Detail ต่างๆ นี่ก็ ไม่มีอะไรครับ เรามาดูตัว หุ่นของจริงกันเลยดีกว่าครับ ในกล่องแรก อุปกรณ์ก็จะมีอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวหุ่นมีกระบอง แล้วก็อันนี้เป็นก้านกระบอง สองรูปแบบนะครับ อันนี้จะเป็น โอ้โหหลายๆอันนี้จะเป็นเหล็กแข็งๆนะครับ ไม่สามารถงอได้ ก็คือเขาก็เลยให้กระบองแบบตรงกับแบบงอมาให้เผื่อเราอยากโพสท่างอ อันนี้น่าจะเป็นหาง อ่า นี่ก็เป็นไหล่ ครับ โอเค มาดู ตัวหุ่นกันดีกว่า แพ็คมาเรียบร้อย แข็งแรงปลอดภัยดีนะครับ ตามสไตล์ Moshow มีโฟมมาลองให้จุดต่างๆนะครับ โอเค ขออนุญาตถอดโฟมก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอเค เกาะไหล่จะมีข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็นชิ้นใหญ่ข้างโน้น โอเค นี่เรามาดู detail ใกล้ๆกันดีกว่า อ่าสำหรับตัวหงอคง ตัวนี้นะครับ สี จะเป็นสีออก metallic ทั้งตัวเลยนะครับ อ่า อันที่สังเกตก็คือจะมีมีเงิน มีแดงที่เป็นเฉดหลัก แล้วก็เป็นสีออกบอลบอลทองแดงทองแดงนะครับ จะเป็นเงาทั้งตัวเลย อ่า จะมี ตรงนี้นิดนึง บางจุดที่มันจะไม่เงานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เขาจะทำเป็นเงามาให้ดูแบบเป็นหุ่นยนต์ สีแดงนี่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากครับ ชอบ ส่วนผมนี่ก็จะเป็น ยางนะครับ ปกติเป็นยางแบบนิ่มๆ สามารถจับได้ งอได้ไม่หักนะครับ สำหรับหน้า ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ หน้าจะมีสองแบบนะครับ ผมหยิบมาให้ดูเทียบกันแล้วกัน นี่ จะมีหน้าเวอร์ชั่น เกี้ยวกาดนะ น่าจะเกี้ยวกาดยิงฟัน แล้วก็หน้าเวอร์ชั่นแบบเฉยๆ ในเกมเนี่ย ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าหน้าตาเป็นไง แต่ว่า เท่าที่เห็นนะก็คือ มันจะมีบางจุดที่ชุดมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างไอ้ตรงหน้าอกอะไรเงี้ย เหมือนว่าชุดเก่าอ่ะมันจะเป็น เหมือน detail ประมาณเป็นหนังมากกว่า อ่า แต่อันนี้มันจะออกแบบมาให้มันเป็นแบบเป็นเหล็ก เป็นดูเป็นหุ่นยนต์นะครับ อ่า แล้วก็บางจุดอย่างขาหรือแขนเนี่ยมันก็จะแบบต่างกันเล็กน้อยนะครับ detail แขน อันนี้ผมว่ามันออกแบบมาคล้ายๆแบบเหมือนไอรอนแมนมากเลย แขนจะงอได้ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะมาก งอได้ ไม่ได้ขึ้นไปสุดถึงบนนู้นนะครับ จะงอได้ นิดหน่อย เรียกว่าไหล่ น่าจะได้ปกติ นี่ปกติแล้วต้องงอได้เยอะ แล้วก็ ไหล่เหมือนจะเป็นสองจังหวะนะครับ สามารถยืดออกมาได้ ประมาณนี้ ซึ่งทำให้การ action ค่อนข้างอิสระนะครับสำหรับไหล่ แต่ว่าไม่ค่อยชอบตรงข้อศอกที่มันงอได้น้อย นี่ก็จัดท่ายากนิดนึง โอเค ต่อไป มา detail ส่วนกระโปรงนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนหน้าอะไรสักอย่าง ตรงนี้ขยับได้ แล้วก็ตรงนี้ ขยับเปิดปิดได้ ด้านหลัง ก็ คล้ายๆกันครับเปิดปิดตรงนี้น่าจะไม่มีอะไร โอเค ต่อมา มาดูจุดหมุนของ ตัวขาจุดหลักก่อนละกัน ยกขาให้ดู ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ ยืดได้สุดหนึ่ง แล้วก็หมุน ได้สามร้อยหกสิบไหม โอเคหมุนได้รอบนะครับยืดได้สุด ตรงข้อต่อขาตรงเอว ถือว่าโอเค ต่อมาตรง เข่านะครับเข่า อ๋อมีลูกเล่น ขยับออกมาเห็นไหมครับ อ่า โอ้มีกลไกเยอะด้วย นะครับตรงนี้ก็ขยับ โอเคขาถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ อ่ะได้ประมาณนี้ เท้านะครับ นี่เท้าจะมีสี่นิ้วครับ เป็นรูปแบบของเท้าลิงที่ สามารถหมุนได้ไหม เหมือนจะหมุนไม่ได้นะงอ งอนิ้วได้โอเคงอนิ้วได้ประมาณนี้ อ๋อลืมคอลืมคอ คอนี้หมุนได้รอบนะครับ อิสระก้ม ขึ้นลง นะ เอว ลืมอีกที่หนึ่งเอว เอว อ๋อนี่มันจะไม่เป็นเอวนะแต่จะเป็นหน้าอก หน้าอกงอได้ประมาณนี้ นี่ อ่ะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าอ่ะ ประมาณนี้ อืม นี่ จะเป็นช่วงหลังน่าจะมีสองจุดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นข้อต่อ ดันกับ นะ ประมาณนี้ โอเค โอเคโดยรวมถือว่า ดีครับ ยกเว้นศอกนิดนึง ผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้หน่อยเพราะมันเป็นลิงนะ action จะผาดโผน ต่อมานะครับผมขออนุญาตเบิกตัวฐานก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องฐานด้วยเลยกล่องฐานเนี่ยก็จะมี ตัวที่เรียกว่าธงนะครับ ให้มาสามอันหรือสี่นะ แกะดู อ่ะสี่สี่โอเคมีสี่ โอ้โหไล่ไล่ มีสี่นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นกระโปรง มีสองอัน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น backpack นะครับแล้วก็มือ ให้มาห้าคู่นะครับรวมเก่าเป็นหก อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ขอเบิกฐานออกมาก่อนนะครับ จะได้รีวิวง่ายๆ รับฐานก็ ทั่วไปนะครับ ตามสไตล์ Moshow นะครับ แต่จะมีเพิ่มนิดนึงก็จะเป็น ลายแบบใหม่ที่เขียนว่า Moshow X กับ Honor of King นะครับอ่า แล้วก็ตรงกลางน่าจะ เขียน Wukong หรืออะไรไม่แน่ใจ โอเค ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของตามคู่มือแล้วกันนะรีวิวตามคู่มือ อย่างแรกเลยเขาจะ โชว์เป็นฝั่งหัวนะครับ ตรงหัวตรงนี้มันจะถอดได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็น จุดใส่ฐาน ค่อยๆแงะออกมา ถอดออกมาสมองลิงข้างในก็จะเป็น ตัวฐานนะครับ นี่เล็กๆอย่างนี้ สำหรับฐานที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น ฐาน น่าจะเป็นของเวอร์ชันจีนนะครับ ที่มันจะเป็น รุ่น เอ จี หนึ่ง นะครับ จะใช้สองก้อน เล็กๆอย่างนี้ ใส่สองก้อนแล้วเราก็ยัดเข้าไป พอดี ร้านเขาไม่แถมถ่านมาให้นะสิอ่า น่าจะหาซื้อยากด้วย อ่าผมก็เลยขออนุญาต ไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะครับ โอเค เอาไหนๆก็วันนี้เราเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าให้ดูเลยแล้วกัน น่าจะดึงออกมาตรงๆแบบนี้ อืมอ่ะ ดึงออกมาได้แบบนี้ ก็คือจุดหลักมันจะเป็นแกนตรงนี้นะครับ ต่อ เข้าไป แกนค่อนข้างบอบบางนะครับ เบาๆมือหน่อย อ่ะ สำหรับ หัวนะครับ การเปิดปิดไฟเนี่ย ตามสไตล์ Moshow นะครับ ก็จะใช้เป็น เจ้าตัวนี้ อ่ะเป็นเจ้าตัวนี้ นี่ ฐานที่มันจะมีแม่เหล็กนะครับ เวลาปิดเปิดไฟเขาก็จะเอามาแตะ แบบนี้ ใส่ฐานแล้วก็แตะเปิดแตะปิดนี้ได้สะดวกนะครับ โอเค สำหรับขานี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ยืนได้แต่ว่าต้องจัดท่าดีๆนิดนึง นะเพื่อให้มันมั่นคง ประมาณนี้ก็คือถ้ากางขามากเนี่ย มันน่าจะยืนไม่อยู่ เพราะว่าตำแหน่งแม่เหล็กมันไม่ได้ ลงไปตรงๆ ประมาณนี้ เรามาดู ไหล่นะครับ นี่ ไหล่นี้มันจะเป็นหัวมังกรหรืออะไรไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะมีกิมมิคเหมือนกันนะครับ ก็คือ เราจะสามารถแงะตรงนี้ออกได้ นะ อันนี้มันจะอาจจะแน่นนิดนึงนะครับสำหรับใครที่แงะรอบแรก หาที่งัดที่เป็นของ กันพามาแกะดีนะครับระวัง อ่านี่ก็จะเหมือนกัน ตัวนี้ผมขอไม่เอาออกมานะครับมันจะเหมือนหัวเลยเพราะว่ามัน เก็บยากมากตรงนี้ นี่ก็เหมือนกันนะครับเวลาเปิดปิดไฟก็ใช้เจ้า นี่ เหมือนกันเอามาแตะๆ เปิดปิดไฟได้ โอเค ทำมาแน่นมากแข็งแรงดี ตัวกระโปรงข้างนะครับ นี่ ให้ดู detail สวยงาม อันนี้มี ลูกเล่นอะไรไหมนะอ๋อมี ดึงตรงนี้ออกได้นิดนึง นิดเดียวจริงเพราะเพื่อเอามางอประมาณนี้ ทำให้แบบจุดขยับมัน อิสระมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ติดมันติดนี้ สำหรับตัวข้อต่อกระโปรงข้างจะคล้ายๆ ตรงไหล่นะครับ ก็คือเสียบลงไป สองข้างนี้เลย ขอกลางอันนี้ออกมาก่อนแล้วก็ เหมือนกันแหละซ้ายขวาเหมือนกัน ใส่อะไรก็ได้ โอเคครับหลังจากติดเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมเพิ่งสังเกตเห็นนิดนึงจากคู่มือมันมีห้านิ้วนะไม่ใช่มีสี่นิ้ว จะมีนิ้วโป้งงอกตรงนี้นะครับ ติ่งหนึ่งสามารถงอเข้างอออกได้ อันนี้แบบไม่เห็นจริงๆ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะติดกันก็คือ หางนะครับอันนี้น่าจะชิ้นสุดท้ายละ สำหรับในส่วนที่เกี่ยวกับ ร่างกาย สำหรับหางนะครับก็จะเป็น เรียกว่าเป็นพลาสติกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นมาร้อยเรียงต่อด้วยกัน ด้วย ลวดนะครับอันนี้จะเป็นลวดที่สามารถงอได้อิสระ นี่ นี่งอแล้วก็จะอยู่ นี่ก็จะหมุนได้นะครับนิดหน่อย หมุนเล่นได้ โอเค แล้วก็หาง อันนี้หมุนได้ไหมนะ มันจะ ไม่ได้หมุนได้นะ ขยับขยับไปนิดหน่อย โอเค หางเราจะต่อเข้าไปตรง สังเกตจะมีรูตรงนี้นะครับนะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป ให้ตรง นะ ก็ประมาณนี้ หาง ทีนี้เรามาดูมือกันบ้างครับว่ามือที่แถมมาให้ จะเป็นอะไรอ่ะอันนี้จะเป็นมือกำแบบกำตายนะครับจะไม่สามารถ เสียบหรือใส่อุปกรณ์ได้เลยเป็นมือโชว์ มืออื่นๆนะครับก็จะมีตามนี้ ก็ใส่นี่แป๊บนึง จะมีมือเรียกว่าอะไรมือพนม มือพนม มือชู สองนิ้ว แล้วก็เป็นมือกำ ที่แบบว่ารูใส่น่าจะใส่กระบอง แล้วก็เป็นกำอีกแบบหนึ่งหลวมๆนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันคล้ายๆกำพวกอาวุธปืนนะเดี๋ยวดูอีกทีว่าใช้ยังไง แล้วก็จะมีมือแบนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับสำหรับกระบอง ก็จะมี detail ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบพลาสติกเบาๆเราว่าแกนตรงนี้จะเป็นแกนแบบเหมือนอลูมิเนียมนะครับ โดยกระบองเนี้ยก็จะมี อยู่สองรูปแบบ จะเป็นแบบตรง กับอีกแบบก็คือแบบแบบโค้ง อันนี้จะไม่ใช่ลวดนะครับจะเป็นแบบว่าแท่งตาย อันนี้มันจะยาวกว่า ครับสำหรับอันนี้ จะเป็นแท่งสั้นแล้วก็อันนี้อยากได้แท่งยาวแบบ งอได้ ตามสไตล์หงอคงที่แบบ งอกระบองเล่น จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ Backpack ก็จะมี detail นี้เหมือน ไอรอนแมนมากๆเลยดีไซน์ อันนี้ก็จะเป็นตัว ใส่ตัวหลักในการใส่ธงนะอันนี้ผมเข้าใจ ก็คืองอได้น่าจะเอาไว้เพื่ออันนี้แหละ เรียกว่าปรับองศาธง อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ไปด้าน หลังตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็ จะสามารถถอดได้ นะอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็หาที่เก็บดีๆระวังหาย โอเค จะติดแล้วจะเป็นประมาณนี้ เราก็ไปติดธงกันเลยดีกว่า สำหรับธงนะครับ detail ก็จะเป็น ประมาณนี้น่าจะเหมือนกันไหม ไม่ไม่เหมือนกันด้วยนะตัวหนังสือ ดูอีกสองอันนี้ เออเหมือนมันน่าจะมีความหมายอ่ะนี่ผมก็ไม่รู้ ใช่เหมือนแต่ละอย่างก็คือแบบ ไม่เหมือนกันเลยแต่ว่า เรียกว่า detail ต่างๆเนี่ย ข้อตรงข้อต่อเนี่ยเหมือนกันนะครับ กันหมดเลยอ่า แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียงอะไรไหมนะในคู่มือก็ไม่ได้บอกว่าให้เรียงอะไร โอเคใส่อัน โอเค ผมขออนุญาตตัดภาพมาตอนเสร็จเลยนะครับเมื่อกี้มีประเด็นนิดนึงยัดค่อนข้างยาก ก็ ตัวช่วยเดิมนะครับ วัสลีน โอเค สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ใช้ทุกโอกาสทุกคลิปเลยอ่ามันก็ดันเข้าไปตรงๆนี่แหละครับ แต่ว่า มันจะเป็นไอ้จอยกลมๆนะครับกระรูที่มันต้อง ดันเข้าดันออกค่อนข้างยาก อ่ะโดยไอ้ตัว ธงเนี่ยมันจะเป็นยางนะครับ สามารถงอได้ แต่ว่าต้องระวัง นิดหนึ่งตรงข้อต่อเวลายัดเมื่อกี้แหละครับ ยัด ค่อนข้างยาก แล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการหักเช่นกันนะครับ โอเค จากครบแล้วมันก็จะ หล่อเท่ประมาณนี้เลย อ๋อ เท่จริงๆลองขยับธงให้ดูแล้วกัน จุดขยับธงกลางมันจะมี ขึ้น ลง นี่ขึ้นสุดลงสุด สองอัน แล้วก็ธงข้างอันนี้จะขึ้นลงไม่ได้นะครับ จะเป็น ซ้ายขวา มันก็งอได้นิดนึงแหละ ตามจอยบอล อ่าแต่ว่าซ้ายขวาเนี่ยจะสุด แล้วก็อย่างที่บอกไปตรงแพ็คหลักเนี่ย มันจะงองี้ได้ทำให้แบบ อ่าจุดขยับธงมากขึ้น ก็ประมาณนั้น อุปกรณ์ที่เหลือนะครับ จะมี เจ้าชิ้นเล็กๆนี้นะครับที่ผมสงสัยว่าเนี่ยมันคืออะไรมันจะมีสองชิ้น ซึ่งสรุปมันก็คือ เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ action ท่ายืนกระบองนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเหล็ก อยู่ อันนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ แปลกใหม่และ ดีมากๆ จะเห็นว่าขานะครับ มันจะมีแม่เหล็ก สองจุดอย่างนี้นะครับ ก็คือดูดปุ๊บเข้าไปเลย ในเท่านั้นไม่พอนะครับ มันไม่ได้แค่ดูดก็คือมันจะมีร่องเห็นไหมครับ มันจะเป็นร่องของ อันนี้เอาไว้ต่อกัน ก็คือดูดแล้วก็ เรียกว่าล็อกอีกชั้นหนึ่ง เพื่อความแน่นหนา เออผมชอบมากๆเลยนวัตกรรมนี้ ซึ่งบางทีแบบแม่เหล็กอ่ะมันอาจจะ ดูดเฉยๆไง แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ล็อกอีกเพื่อแบบการมันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ โอเคมาลองกันเลย โอเค มันจะได้ท่ายืนแบบ เท่ๆนะครับเป็นงอคงขี่กระบอง แล้วก็มีอย่างหนึ่งขออภัยที่ผมลืมไป อุปกรณ์มันยังไม่หมดนะครับ มันมีสิ่งนี้ด้วย <laughs> มันติดอยู่ในแบบใน ในซองอุปกรณ์แบบเล็กๆ แล้วก็มีเทปปิดอยู่ ผมก็ลืมไปว่า อันเนี้ยมันคือกระบองหงอคงเวอร์ชั่นย่อส่วนที่แบบดึงออกมาจากหูนะครับ เออเขาแถมอันนี้มาด้วย มันจะแบบไว้ action ท่าแบบว่าหยิบออกมาจากหูอะไรอย่างงี้ ไม่แน่ใจว่ามือมันจับได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูอีกทีนึง อ่ะเป็นว่าทุกคนก็อย่าลืมอันนี้นะครับ แล้วก็ทำหายกันนะครับ เล็กมากๆเลย อ่ะผมเจอมือจับกระบองเล็กแล้วนะครับสังเกตดีๆก็คือจะเป็นมือที่ มันจะมีรอยอย่างนี้นะครับ มีรอยขีด อย่างนี้ แล้วก็กระบองเราค่อยๆดันมันเข้าไปตรงนี้นะครับ จะดันแรงนะครับเพราะว่ากระบองเป็นพลาสติกวางนี่เราจะได้ ถ้าจับกระบองเหล็กแบบนี้เลย เอาไว้เป็น action เหมือนเป็นท่าดึงกระบองออกจากหูนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีราคาประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะครับ ที่ผมได้มาณตอนนี้นะ ไม่แน่ใจว่าราคาเปลี่ยนไปหรือยัง อ่า ถ้าใครเคยแบบ เล่นลายเก่าๆมาของ Moshow หนึ่งต่อร้อยนะครับ มันก็จะ feel ประมาณนั้นเลยครับ ก็คือ มีเหล็กค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ข้อต่อมีฐานแม่เหล็กอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างดีนะครับ การต่อต่างๆเนี่ยแบบอาจจะมีแบบแน่นบ้างอะไรบ้าง แต่โดยรวมผมคิดว่าใช้ได้ครับ โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็จุดขยับก็ทำมาได้ดีนะครับ จากที่ดูก็คืออิสระทุกอย่างนะครับยกเว้นข้อศอกจะงอได้น้อยนิดนึง สำหรับข้อเสียเนี่ยผมว่ามันของเล่นมันน้อยไปหน่อย แต่ว่าก็เข้าใจนะครับ ราคาประมาณนี้ แต่ว่า ผมเป็นคนชอบแบบมีของเล่นอะไรเยอะๆ แล้วก็มีลูกเล่นเยอะๆนะครับ แล้วก็บางจุดต่อค่อนข้างยากนะ อย่างที่บอกไปก็คืออย่างเช่นไอตัวธงเนี่ยก็จะใส่ได้ก็เหนื่อยเหมือนกัน ก็ต้องใช้วัสลีนช่วย อ่า แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้มันจะไม่มีของสุ่มมาให้นะ อย่างพวกทาเคดะดาเตะอะไรเงี้ยจะมีสุ่มดาบสุ่ม สีผม แล้วก็หรือลุ้นรางวัลอะไรเงี้ย แต่อันนี้มัน ไม่มีเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า แสดงว่าเขาแบบทำแค่ลายนั้นลายเดียวนะ ที่มีของ สรุปก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติดตาม แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อช่วยดันฟีดของเราให้แบบมองเห็นมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ